จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณสูตรเดินบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอแนะนำการคำนวณเดินบนสองสูตรนะคะ สำหรับสูตรคำนวณของเรานะคะเดินบนสองสูตรแล้วก็มีตัวเลขชนเด่นสองสูตรสองตัวเลขด้วยนะคะสำหรับสองสูตรนี้ก็เลขเด่นของเราก็ชนสองตัวเลขด้วยนะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าเลขเด่นของเรานะคะทั้งสองสูตรนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชม เพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งในงวดวันที่ สิบหก กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จ้ะสำหรับสูตรคำนวณเดินบนในสูตรที่หนึ่งนะคะขอแนะนำท่านผู้ชมเอาหลักสิบล่างนะคะบวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่งสองครั้งบวกหลักสิบครั้งที่หนึ่งสองครั้งบวกหลักสิบครั้งที่สามสองครั้งบวกหลักสิบครั้งที่สี่บวกหนึ่งบวกหนึ่งนะคะท่านผู้ชม จ้ะสำหรับการคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามารับการคำนวณด้วยกันนะคะว่าสูตรที่หนึ่งของเรานะคะคำนวณได้เลขเด่นอะไรบ้างนะคะ หลักสิบล่างนะคะเลขหก หกบวกแปด สิบสี่ สิบสี่บวกแปด ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกเจ็ด ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกเจ็ด สามสิบหก สามสิบหกบวกสอง สามสิบแปด สามสิบแปดบวกสอง สี่สิบ สี่สิบบวกหก สี่สิบหก สี่สิบหกได้เลขเด่นหกนะคะ หกบวกหนึ่งนะคะได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งนะคะได้แปด สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสองห้าแปด สำหรับการคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขหกเลขเจ็ดและเลขแปดผลออกสามตัวบนสองห้าแปดเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณสูตรเดินบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นได้แปดนะคะ เลขแปดในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนสามตัวบนออกสองห้าแปด จ้ะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักสิบล่างนะคะเลขแปด แปดบวกสาม สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสาม สิบสี่ สิบสี่บวกหก ยี่สิบ ยี่สิบบวกหก ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกศูนย์ สองครั้งก็ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกเก้า สามสิบห้า สามสิบห้าได้เลขเด่นห้านะคะ ห้าบวกหนึ่งนะคะได้หก หกบวกหนึ่งนะคะได้เจ็ด สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสองแปดหก การคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขห้าเลขหกและเลขเจ็ดผลออกสามตัวบนสองแปดหกเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เดินบนเข้าตัวเลขเด่นเลขหกนะคะ เลขหกในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนสามตัวบนนะคะออกสองแปดหก เรามารับชมกันต่อสำหรับการคำนวณในงวดถัดมานะคะ หลักสิบล่างเลขห้า ห้าบวกห้าได้สิบ สิบบวกห้า สิบห้า สิบห้าบวกหนึ่ง สิบหก สิบหกบวกหนึ่ง สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกแปด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกแปด สามสิบสาม สามสิบสามบวกเก้า สี่สิบสอง สี่สิบสองได้เลขเด่นสองนะคะสองบวกหนึ่งนะคะได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่สำหรับผลออก รางวัล รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสามเก้าหนึ่ง สำหรับการคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสองเลขสามและเลขสี่ผลออกสามตัวบนนะคะสามเก้าหนึ่งเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณสูตรในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสามนะคะ เลขสามในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยนะคะสามตัวบนออกสามเก้าหนึ่ง จ้ะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักสิบล่างนะคะเลขเก้า เก้าบวกเก้า สิบแปด สิบแปดบวกเก้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด บวกสาม สามสิบ สามสิบบวกสาม สามสิบสาม สามสิบสามบวกเจ็ด สี่สิบ สี่สิบบวกเจ็ด สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดได้เลขเด่นเจ็ดนะคะ เจ็ดบวกหนึ่งนะคะได้แปด แปดบวกหนึ่งนะคะได้เก้า สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกแปดหนึ่งหนึ่ง การคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเจ็ดเลขแปดและเลขเก้าผลออกสามตัวบนแปดหนึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณสูตรในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขแปดนะคะ เลขแปดในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนนะคะสามตัวบนออกแปดหนึ่งหนึ่ง จ้ะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักสิบล่างเลขแปด แปดบวกเจ็ด สิบห้า สิบห้าบวกเจ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหนึ่ง ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหนึ่ง ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหก สามสิบ สามสิบบวกหก สามสิบหก สามสิบหกบวกสาม สามสิบเก้า สามสิบเก้าได้เลขเด่นเก้านะคะเก้าบวกหนึ่งนะคะได้สิบได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งนะคะได้หนึ่งสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเก้าเก้าเจ็ด การคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเก้าเลขศูนย์และเลขหนึ่งผลออกสามตัวบนเก้าเก้าเจ็ดเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขเก้านะคะเลขเก้าในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยหลักสิบบนนะคะท่านผู้ชมสำหรับงวดนี้สามตัวบนออกเก้าเก้าเจ็ดนะคะ สำหรับตัวเลขเด่นเก้านี้คืองวดวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมสามตัวบนออกเก้าเก้าเจ็ด แนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่สิบหกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ สำหรับสูตรคำนวณเดินบนนี้เป็นสูตรที่หนึ่งนะคะทางเราจะทำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ จากสำหรับการคำนวณหลักสิบล่างเลขเก้า เก้าบวกเจ็ด สิบหก สิบหกบวกเจ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสอง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกห้า สามสิบสอง สามสิบสองบวกห้า สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกสี่ สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งนะคะ หนึ่งบวกหนึ่งนะคะได้สอง สองบวกหนึ่งนะคะได้สามสำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณสูตรเดินบนในงวดวันที่ สิบหก กันยายนนี้สูตรที่หนึ่งของเรานะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขหนึ่งเลขสองและเลขสามนะคะสำหรับสูตรคำนวณที่หนึ่งทางเราคำนวณได้เลขเด่นนะคะเลขหนึ่งเลขสองและเลขสามนะคะ ตอนนี้เรามารับชมกันต่อสำหรับสูตรคำนวณเดินบนในสูตรที่สองนะคะท่านผู้ชม เรามาดูกันว่าสำหรับสูตรคำนวณที่สองทางเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มาเปรียบเทียบกันว่าสองสูตรนี้มีตัวเลขชนอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชม สำหรับสูตรคำนวณที่สองนะคะขอแนะนำท่านผู้ชมเอาหลักแสนนะคะบวกหลักสิบบนบวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่งบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกหลักสิบครั้งที่สองบวกหลักหน่วยครั้งที่สองบวกหลักหน่วยครั้งที่สี่สองครั้งนะคะบวกเจ็ดบวกหนึ่ง จากสำหรับการคำนวณนะคะหลักแสนเลขห้า ห้าบวกหก สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปด สิบเก้า สิบเก้าบวกหก ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกแปด สามสิบสาม สามสิบสามบวกสอง สามสิบห้า สามสิบห้าบวกห้า สี่สิบ สี่สิบบวกห้า สี่สิบห้า สี่สิบห้าได้เลขเด่นห้านะคะห้าบวกเจ็ดนะคะได้สิบสองได้เลขสอง สองบวกหนึ่งนะคะได้สามสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสองห้าแปด สำหรับการคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขห้าเลขสองและเลขสามผลออกสามตัวบนสองห้าแปดเพราะฉะนั้นสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดนี้ เลขเด่นของเราที่คำนวณได้เข้าทั้งสองตัวเลขนะคะสำหรับงวดนี้ได้เลขห้าและเลขสองนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยและหลักสิบบนนะคะท่านผู้ชมสามตัวบนออกสองห้าแปด เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักแสนเลขสาม สามบวกห้าได้แปด แปดบวกสาม สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสอง สิบสาม สิบสามบวกเก้า ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสี่ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกสี่ สามสิบห้า สามสิบห้าได้เลขเด่นห้า ห้าบวกเจ็ดนะคะได้สิบสองได้เลขสอง สองบวกหนึ่งนะคะได้สาม จากสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสองแปดหก การคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขห้าเลขสองและเลขสามผลออกสามตัวบนสองแปดหกเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณสูตรเดินบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสองนะคะ เลขสองในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนนะคะสามตัวบนออกสองแปดหก จ้ะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักแสนเลขแปด แปดบวกแปด สิบหก สิบหกบวกห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสี่ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกสี่ สามสิบห้า สามสิบห้าได้เลขเด่นห้านะคะ ห้าบวกเจ็ดนะคะได้สิบสองได้เลขสอง สองบวกหนึ่งนะคะได้สามสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสามเก้าหนึ่ง การคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขห้าเลขสองและเลขสามผลออกสามตัวบนสามเก้าหนึ่งเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณสูตรในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสามนะคะ เลขสามในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนนะคะสามตัวบนออกสามเก้าหนึ่ง จ้ะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักแสนเลขห้า ห้าบวกเก้า สิบสี่ สิบสี่บวกเก้า ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหนึ่ง ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเจ็ด สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกห้า สามสิบหก สามสิบหกบวกเก้า สี่สิบห้า สี่สิบห้าบวกเก้า สี่สิบห้าบวกเก้า ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ได้เลขเด่นสี่นะคะ สี่บวกเจ็ดนะคะได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งนะคะได้สองสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกแปดหนึ่งหนึ่ง การคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสี่เลขหนึ่งและเลขสองผลออกสามตัวบนแปดหนึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณในงวดนี้เดินบนเข้าตัวเลขเด่นเลขหนึ่งนะคะเลขหนึ่งในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบและหน่วยบนนะคะท่านผู้ชมสามตัวบนออกแปดหนึ่งหนึ่ง เรามารับชมกันต่อสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักแสนนะคะเลขเก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบ สิบบวกเจ็ด สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสอง สิบเก้า สิบเก้าบวกหนึ่ง ยี่สิบ ยี่สิบบวกสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสาม สามสิบ สามสิบได้เลขเด่นศูนย์นะคะศูนย์บวกเจ็ดนะคะได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งนะคะได้แปด สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเก้าเก้าเจ็ด การคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขศูนย์เลขเจ็ดและเลขแปดผลออกสามตัวบนเก้าเก้าเจ็ดเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะเลขเจ็ดในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะสามตัวบนออกเก้าเก้าเจ็ด จ้ะสำหรับตัวเลขเจ็ดนี้เข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนคืองวดวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม สามตัวบนออกเก้าเก้าเจ็ด สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่สิบหกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ สำหรับสูตรคำนวณเดินบนนี้ก็เป็นสูตรที่สองนะคะทางเราจะทำการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้ได้รับทราบกันนะคะแล้วคอยมาเปรียบเทียบกันว่าทั้งสองสูตรนี้ทางเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นชนอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชม จากการคำนวณนะคะ หลักแสนเลขเก้า เก้าบวกเก้า สิบแปด สิบแปดบวกเจ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกห้า สามสิบ สามสิบบวกสาม สามสิบสาม สามสิบสามบวกหก สามสิบเก้า สามสิบเก้าบวกสอง สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดบวกสอง สี่สิบสาม สี่สิบสามได้เลขเด่นสามนะคะสามบวกเจ็ดนะคะได้สิบได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งนะคะได้หนึ่งสำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรเดินบนในสูตรคำนวณที่สองของเรานะคะทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขสามเลขศูนย์และเลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชม แนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งในงวดวันที่สิบหกกันยายนนี้สูตรคำนวณที่สองของเรานะคะคำนวณได้เลขเด่นนะคะเลขสามเลขศูนย์และเลขหนึ่งนะคะ ตอนนี้เรามาเปรียบเทียบกันว่าสำหรับสองสูตรนี้เข้าตัวเลขเด่นชนอะไรกันบ้างนะคะ ก็เข้าสองตัวเลขนะคะสำหรับสูตรคำนวณนี้เข้าเลขสามและเลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชม สองสูตรนะคะก็ได้สองตัวเลขเด่นนะคะท่านผู้ชมเรามารอเรามารอดูกันว่าสำหรับ เลขเด่นของเรานะคะจะมาหรือไม่ในงวดวันที่สิบหกนี้นะคะท่านผู้ชม สองสูตรทางเรานะคะคำนวณได้นะคะเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสองและเลขสามนะคะท่านผู้ชม ยังไงก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ